จะเก็บไว้ให้แม่ย่าสักสองสามลูกนะคะ นี่ค่ะ นี่ ลูกใหญ่อยู่นะคะ ลูกอ้วนค่ะเนี่ยอ้วน นี่นะคะ นี่ขี้ เห็นป่ะ นี่ เทน้ำปลาเลยค่ะสวัสดีค่ะ Myzapa by baiya นะคะใบย่าจะกลับบ้านแล้วนะคะใบย่าจะมาเก็บกระตองไปฝากคนที่บ้านนะคะ นี่ผักกระตองค่ะผักกระตองหรือข้าวตองนะคะ ก็ งามอยู่นะคะ สวยอยู่เขียว ก็ย่อนไม่ค่อยอวบเท่าไหร่แต่ว่ามันใบมันเขียวมันก็โอเคใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บฝากให้คนที่บ้านนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาเก็บด้วยกันนะคะ สวยงามมากเลยอ่ะ ใบย่าลอกเก็บตัวใต้อันนี้นะคะ ก็ ฝั่งนี้เก็บหมดแล้วนะคะ ที่ย่องามๆเก็บหมดแล้วนะคะ แต่ฝั่งนี้ รู้สึกว่าหญ้ามาจะมีเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บนะคะ แต่ตัวนู้นน่ะย่องามอยู่นะคะหญ้าน้อยแต่ว่ามันโดนแดดนะคะ มันร้อนมากก็เลยเก็บไม่ไหวก็เลยว่าจะพอแค่นี้นะคะ ก้อนตัวนั้นเดี๋ยวเอาไว้ตอนเย็นๆค่อยไปเก็บก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้คิดว่าคนมันมันมีน้อย ก็คิดว่าคนไม่เก็บนะคะ เพราะว่ามันมีหญ้าเยอะ และนี่คือผลงานของใบย่านะคะ ที่เก็บเสร็จแล้วแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวจะเราใส่น้ำใบย่าใช้กระดาษทิชชู่ห่อนะคะ นี่กระดาษซับมันนะคะ ไว้อุ้มน้ำจะได้สดๆจะได้เขียวนานๆนะคะ เพราะว่าใบย่า เอาไปให้คนที่บ้านนะคะ เพราะว่าใช้เวลาเดินทางก็นานอยู่นะคะ โอเค อันนี้ก็ตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าใบย่าร้อนมาก โอเคจะมาใส่น้ำเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวใบย่าจะใส่น้ำนะคะ ใส่ถุงแล้วนิดนึง นิดเดียวพอนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ โอเคแค่นี้พอค่ะ น้ำแค่นี้พอนะคะ ถ้าเราใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะคะ เดี๋ยวรากมันจะเน่าซะก่อนนะคะ นี่ใบหญ้าเก็บมะม่วงต้นสุดท้ายลูกสุดท้ายเออไม่ใช่ใบหญ้าเก็บมะม่วงต้นสุดท้ายที่จะไปให้คนที่บ้านนะคะ ไปฝากคนที่บ้านนะคะ น้าดอกไม้ค่ะ ลูกอ้วนอยู่นะคะ บางลูกนะคะ นี่ เออลูกนี้เน่าเปล่า ไม่น่า ไม่น่าจะเน่า เดี๋ยวต้องเปิดดูข้างในนะคะ ลูกนี้ยาย นี่ นี่ เดี๋ยวเราแกะดูก่อนนะคะ นี่ อันนี้เป็นปาตะกร้อแล้ว สุก เหลืออารามแล้วค่ะ อันนี้ใบย่าว่า จะเก็บไว้ให้แม่ย่าสักสองสามลูกนะคะ นี่ ของแม่ย่าอยู่นี่ค่ะ นี่ ลูกใหญ่อยู่นะคะ ลูกอ้วนค่ะ เนี่ยอ้วน ลูกนี้ใหญ่มาก นี่ ใหญ่มาก สวยด้วย เนื้อน่าจะหนา แล้วก็นี่อีกลูกหนึ่ง สวยมากค่ะ โอ้ยเออกลิ้งกลิ้งกลิ้งทำไมจ๊ะ มีแค่นี้แต่จะไปดูเออมะม่วงมันอีกว่ามันจะได้กี่ลูกนะคะ แต่มะม่วงมันไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าใบย่าไม่ได้เก็บไว้แต่อันเนี้ยคือใบย่าห่อไว้นะคะ ไม่ให้คนเข้ามาเก็บมันนะคะ เพราะว่าใบย่าตั้งใจว่าจะเอาไปให้คนที่บ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้คนมาเก็บกินนะคะ นี่ ได้แค่นี้ค่ะ
มาย่าซื้อปูด้วยนะคะ ไปตำส้มตำที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านน่ะเขาชอบกินส้มตำกันมากๆเลยนะคะ เออมะละกอก็ไม่ต้องซื้อนะคะมะละกอเยอะแยะมากมายไก่กอนะคะ แต่ว่าปูไม่มีค่ะ ปูจะมีปูอีกแบบนะคะ ไม่ใช่ปูแสมแบบนี้นะคะ นี่คือเราซื้อมาตัวใหญ่อยู่นะคะ ราคาก็ถูกแซ่บจะถูกด้วยนะคะ ซื้อมาจะมาทำความสะอาดนะคะ จะมาดองค่ะ จะมาดองน้ำปลานะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ เลือกแต่ไซส์ใหญ่ๆนะคะ บอกเขาว่าแม่ค้าหนูขอเลือกตัวใหญ่ๆนะ หนูจะไปฝากคนที่บ้านค่ะ ก็เลยเลือกตัวใหญ่ค่ะ เอ่อไม่แน่ใจว่าร้านส้มตำภาคกลางนี่เขาขายไม่ได้หรือเปล่าหรือยังไงนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ใบย่ากลับบ้านนะใบย่าซื้อปูแพงมากๆเลยนะคะ แต่รอบนี้ถูกค่ะทุกคน ถูกจนแบบใบย่าตกใจค่ะ เดี๋ยวใบย่าจะทำความสะอาดนะคะ เอาไปดองน้ำปลาค่ะ ปูต้องทำความสะอาดดีๆนะคะ ล้างหลายๆรอบนะคะ เพราะว่ามีขี้ดินหรือขี้ทรายมันติดเยอะเหมือนกันนะคะ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ
นี่ใบยาต้มน้ำปลาเองนะคะใบยาใส่มา น้ำน้ำปลาแล้วก็ไอ้ผงนัวนิดนึงนะคะแต่ถ้าใครมีน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงก็ได้นะคะแต่ใบยาไม่มีนะคะใบยาก็เลยไม่ได้ใส่แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะที่เขาเห็นเขาขายกัน ที่เห็นเขาขายกันใบยาไปซื้อมามันจะออกหวานหวานมันน่าจะใส่น้ำตาลนะคะแต่ว่าแต่ใบยาไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ใส่แค่นี้ก็ อร่อยเหมือนกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ใบยาตัดปลายเล็บออกหมดแล้วนะคะตัดแบบนี้นะคะ นี่ตัดออกให้หมด แบบนี้นะคะ นี่ มันจะง่ายต่อการกินนะคะมันจะสะดวกกว่า นี่ ไม่ต้องระวังที่ปักนะคะ นี่เล็บที่ใบยาตัดทีเมื่อกี้นะคะ ส่วนกระปิ้งนี้ใบยาก็จะปิดทิ้งเหมือนกันนะคะแต่ถ้าใครสะดวกจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ได้นะคะแต่ใบยาว่า เพราะว่าตอนทำกินเราก็ไม่ได้ทำกินอยู่แล้วก็จะปลิดทิ้งแบบนี้เลย นี่ขี้แล้วก็บีบขี้ออกอย่างนี้ด้วยนะคะดูขี้มัน ดูนะคะเนี่ยปลีออกอย่างนี้นะคะ นี่ขี้มันจะออกมาด้วยค่ะเห็นป่ะนี่ นี่ขี้มันดำ เนี่ยบิดขี้ออกมาแบบนี้นะคะนี่แปะ ดูค่ะทุกคนดูขี้มัน สกปรก นี่นะคะ นี่ขี้ เห็นป่ะนี่ เนี่ยเรากดอย่างนี้นะมันก็จะปรี้ออกมานี่เห็นป่ะค่ะ นี่ขี้ดำๆ มันจะสะอาดกว่านะคะดูดิเห็นเปล่า นี่ ต้องล้างหลายๆรอบนะคะเพราะว่าใบย่าจะ เอาน้ำปลาที่ต้มเมื่อกี้เอาไปกินด้วยนะคะเอาไปตำส้มตำค่ะจะกินน้ำด้วยนะคะเพราะว่าใบย่าใช้น้ำสะอาดนะคะ ใบย่าก็เลยว่าจะเอาน้ำน่ะไปกินด้วย ดูดิขี้ เพราะฉะนั้นใบย่าต้องล้างตัวนี้นะหลายๆน้ำเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้น้ำไม่มา โอ้ยน้ำเอ้ยน้ำ ดูดิ ขี้มีแทบทุกตัวเลยค่ะทุกคน โอเค baiya ล้างเสร็จเลยเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างมาสี่ห้ารอบแล้วนะคะแต่ว่าพูดถึงว่าคนหนึ่งถ้าทำกินสองสามวันกินก็เออก็แกะอันนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เอาน้ำนมออกแล้วก็ เออไปดองได้เลยแต่ขอ baiya น่ะจะเก็บไว้สักประมาณสี่ ประมาณสามสี่อาทิตย์นะคะ baiya ก็จะเอาแบบเนี้ยหงายท้องแบบนี้นะคะ หงายท้องแบบนี้เพื่อให้น้ำปลาซึมเข้าไปข้างในตัวปูนะคะเนี่ยหงายแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ โอเค โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้มาสองโหลเดี๋ยวเราจะเทน้ำปลาใส่เลยนะคะ เทน้ำปลาเลยค่ะ โอเคใส่น้ำปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มาสองกระปุกก็พอดีเลยค่ะ โอเคนี่ นะคะนี่กระปุกหนึ่ง ดองไว้ประมาณสามวันกินได้นะคะ สามวัน กำลังดีกำลังอร่อยเลยนะคะโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนตำส้มตำนะคะ
สามวันผ่านไปนะคะทุกคน วันนี้วันหยุดค่ะ คนอยู่กันหลายคนนะคะ เราก็เลยเอาปูมาตำส้มตำกินกันค่ะ สองสามวันก่อนไม่มีใครมาหาเลย ไม่มีใครมาเยี่ยมมาเยือเลยค่ะ เพราะว่า เขาอยู่กักตัวกันนะคะ ต่างคนต่างกักตัวกันที่บ้านนะคะ วันนี้มาอยู่พร้อมกันหน้าพร้อมตากันนะคะ ก็เลยมาหาค่ะ ก็เลยมาตำส้มตำให้กินค่ะ เรากินไปตำไปหลายครกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันหลายคนนะคะ แต่ว่า มะละกอยังเหลืออยู่ค่ะทุกคน จีจี้ก็เลยสับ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 ว่าจะมาตำให้ทีละสักครกหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าพอตำเสร็จนะคะ แกจะลงไปให้แฟนที่บ้านนะคะ บังเอิญว่าหน้าบ้านมีคนอยู่กันหลายคนนะคะแกก็เลยไม่กล้าเดินผ่านนะคะ
อืมพับไปเนี่ย
กลัวว่าจะขอกินนะคะ ดู ความรักของเขาเดินอ้อมไปด้านหลังบ้านนะคะ ดูสิ อืมไม่รักก็ไม่ทำให้ขนาดนี้นะเนี่ย ลาไปด้วยภาพน่ารักน่ารักของเธอด้วยนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ